ครับ อันนี้ก็เป็นวิวด้านนอกโรงแรมนะครับ ที่อยู่ ก็อากาศดีมากที่นี่ ที่จริงจะนอนโรงแรมนี้ครับค่อนข้างหรู แต่ ปัญหาคือเต็มครับ ก็เลยมานอนโรงแรมนี้นะครับ ดูวิวรอบๆกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นตลาดกลางคืนครับ Night Market เดี๋ยวคืนนี้จะลองไปชมดูนะครับ ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ มีพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน อันนี้มาเป็นระเบียงของหน้าห้องนะครับ จุดนี้ก็เหมาะมากครับ แก่การนั่งดื่มไวน์ชิลๆนะครับ เดี๋ยวมาดูในห้องกันครับ นี่ครับห้องนอนครับ ก็ มีทั้งหมดสองเตียง ราคาประมาณสี่ร้อยกว่าบาทครับ ก็นอนคนเดียวนะครับ มีทีวี เวียดนามทั้งวันครับ
Không xác định rõ ràng
ก็
thiệt hại để tuyên xử như vậy.
วันนี้ซื้อไวน์ดารัสมานะครับ พร้อมกับ แหนมครับ กินคู่กันได้ครับ โอเค